สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับบิ๊กสกู๊ตเตอร์สายลุยที่หลายคนใฝ่ฝัน และถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจนที่สุดของค่ายปีกนก นั่นก็คือ Honda X-ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ รถที่ผสมผสานความเป็นสกูตเตอร์ทางเรียบ ความสบายแบบทัวริงและจิตวิญญาณแอดเวนเจอร์เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ใครที่กำลังมองหารถหนึ่งคันที่ขี่ได้ทุกวัน ออกทริปไกลได้สบายและยังพอพาเราออกไปลุยเส้นทางฝุ่นหรือถนนที่ไม่สมบูรณ์ได้ วันนี้คลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอนนั่งให้สบายเปิดใจให้กว้างแล้วไปฟังเรื่องราวของ Honda X-ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ กันแบบยาวๆจัดเต็มทุกมุมมองกันเลยครับ Honda X-ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ เปิดตัวครั้งแรกก็สร้างกระแสฮือฮาไปทั่วโลก เพราะมันไม่ใช่สกูตเตอร์ธรรมดา แอร์และก็ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แอดเวนเจอร์เต็มตัว แต่เป็นการนำข้อดีของทั้งสองโลกมารวมกัน ตัวรถถูกออกแบบมาให้มีท่านั่งสบาย ขี่ง่ายแบบสกูตเตอร์แต่ให้ช่วงล่างระยะยุบและโครงสร้างที่แข็งแรงพอสำหรับการใช้งานในเส้นทางที่สมบุกสมบันมากขึ้น เมื่อมองจากภายนอกจะเห็นได้ชัดว่า X ADV มีดีไซน์ที่ดุดันแข็งแรงเส้นสายคมชัดดูบึกบึนตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉพาะตัวพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ให้ความรู้สึกเหมือนรถสายลุยตัวจริง แฟริงรอบคันออกแบบมาให้ปกป้องลมและเศษหินได้ดี ในขณะเดียวกันก็ยังดูทันสมัยแบบรถเมือง ตำแหน่งการขับขี่ของ Honda X-ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ ถือเป็นจุดเด่นสำคัญเบาะนั่งมีความสูงพอสมควรแต่ถูกออกแบบให้เรียวทำให้ผู้ขี่สามารถวางเท้าลงพื้นได้ง่ายยกว่าที่คิด แฮนด์บาร์กว้างยกสูงช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นคงโดยเฉพาะเวลาขี่ทางฝุ่นหรือทางครุขระ พื้นที่วางเท้าเป็นแบบสกูตเตอร์ทำให้เปลี่ยนอิริยาบถได้สะดวกจะเหยียดขาสบายๆเวลาเดินทางไกลหรือจะยืนขี่แบบรถแอดเวนเจอร์ในทางลุยก็สามารถทำได้ ตัวชิวหน้าสามารถปรับระดับได้หลายตำแหน่ง ช่วยลดแรงปะทะของลมทำให้การขี่ด้วยความเร็วสูงบนทางหลวงไม่เหนื่อยจนเกินไป หัวใจสำคัญของ Honda X-ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ คือเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี แบบ สอง สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังที่เน้นแรงบิดในรอบต่ำถึงกลาง เครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นที่พิสูจน์มาแล้วในหลายรุ่น ทั้งในตระกูล เอ็น ซี และ Integra จุดเด่นคือความทนทานประหยัดน้ำมันและให้แรงบิดที่ใช้งานได้จริงเมื่ออยู่ใน X ADV เครื่องยนต์ตัวนี้ถูกปรับจูนให้เหมาะกับการใช้งานแบบอเนกประสงค์ อัตราเร่งอาจไม่จี๊ดจ๊าดเหมือนสปอร์ตไบค์แต่ให้ความต่อเนื่องนุ่มนวลและควบคุมง่ายเหมาะกับการขี่ทางไกลและการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ระบบส่งกำลังของ Honda X ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ ใช้เกียร์อัตโนมัติ ดี ซี ที หรือ Dual Clutch Transmission ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของ Honda ในกลุ่มรถขนาดกลางถึงใหญ่ระบบนี้ช่วยให้ผู้ขี่ไม่ต้องกำคลัตช์หรือเปลี่ยนเกียร์เอง สามารถเลือกโหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ หรือจะสั่งเปลี่ยนเกียร์ด้วยปุ่มที่แฮนด์ก็ได้ ข้อดีของ ดี ซี ที คือความสะดวกสบายในการขี่ในเมือง รถติดหรือการเดินทางไกลที่ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ ในขณะเดียวกันก็ยังให้ความแม่นยำและนุ่มนวลในการถ่ายทอดกำลัง ทำให้การขี่ในเส้นทางลุยไม่กระชากจนเสียการควบคุม สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ ดี ซี ที มาก่อนอาจต้องใช้เวลาปรับตัวเล็กน้อย แต่เมื่อคุ้นเคยแล้วว่าจะรู้สึกว่ามันช่วยลดความเหนื่อยล้าได้อย่างมาก ช่วงล่างของ Honda X ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ ถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานหลากหลาย ด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวทำงานร่วมกับสวิงอาร์มที่แข็งแรง ระยะยุบของโช้คมากกว่าสกูตเตอร์ทั่วไป ทำให้สามารถดูดซับแรงกระแทกจากถนนที่ขรุขระ หลุมบ่อหรือทางฝุ่นได้ดีล้อหน้าและล้อหลังใช้ล้อซี่ลวดแบบไม่ใช้ยางใน ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นในการใช้งานทางลุย ยางติดรถเป็นแบบกึ่งทางดำกึ่งทางฝุ่น ให้การยึดเกาะที่ดีในหลายสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนแห้งถนนเปียกหรือทางดินอัดแน่น ระบบเบรกของ Honda X ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ ให้มาแบบจัดเต็มด้านหน้าเป็นดิสเบรกคู่พร้อมคาลิเปอร์คุณภาพสูงด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกฉุกเฉิน โดยเฉพาะบนพื้นผิวที่ลื่นหรือไม่สม่ำเสมอ ผู้ขี่สามารถมั่นใจได้ว่ารถจะชะลอความเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพและควบคุมทิศทางได้ดี นอกจากนี้ X ADV ยังมาพร้อมระบบควบคุมการลื่นไถลหรือ เอช เอส ที ซี ที่สามารถปรับระดับหรือปิดการทำงานได้ ช่วยให้ผู้ขี่เลือกการตั้งค่าที่เหมาะสมกับสไตล์การขี่และสภาพเส้นทาง ในด้านเทคโนโลยี Honda X ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ ถือว่าล้ำสมัยหน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองโหมดการขับขี่และการตั้งค่าต่างๆรุ่นใหม่ๆยังรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านระบบของ Honda ทำให้สามารถใช้งานระบบนำทางรับสายหรือฟังเพลงได้อย่างสะดวกปุ่มควบคุมบนแฮนด์ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายแม้จะใส่ถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์ก็ตาม พื้นที่เก็บของใต้เบาะเป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายคนชื่นชอบ Honda X ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้หนึ่งใบ พร้อมพื้นที่เหลือสำหรับของใช้จำเป็นอื่นๆทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้น ไม่ว่าจะไปทำงานจ่ายตลาดหรือออกทริปสั้นๆ ก็ไม่จำเป็นต้องพกกระเป๋าเพิ่มเสมอไป นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จไฟสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ช่วยให้โทรศัพท์หรืออุปกรณ์นำทางมีแบตเตอรี่พร้อมใช้งานตลอดการเดินทาง เมื่อพูดถึงการขับขี่จริง Honda X ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรถประเภทอื่นอย่างชัดเจน ในเมืองรถคันนี้ขี่ง่ายยกว่าที่รูปลักษณ์ภายนอกจะบอกไว้ การทรงตัวดีพวงมาลัยไม่หนักเกินไประบบเกียร์อัตโนมัติช่วยให้การขี่ในสภาพการจราจรติดขัดไม่เหนื่อย การเร่งแซงทำได้มั่นใจด้วยแรงบิดของเครื่องยนต์ เมื่อออกนอกเมืองหรือขึ้นทางหลวง รถสามารถรักษาความเร็วเดินทางได้สบาย เครื่องยนต์ไม่เครียดเสถียรภาพดีแม้จะมีลมปะทะแรงก็ตามส่วนในทางฝุ่นหรือถนนลูกรัง X ADV ก็ยังพอพาผู้ขี่ไปได้อย่างมั่นใจ ไม่ใช่รถ Enduro หรือ Adventure สายโหด แต่ก็เพียงพอสำหรับการท่องเที่ยวแบบเบาๆ หรือการหลีกหนีจากถนนหลักไปสัมผัสธรรมชาติ อีกหนึ่งจุดที่ต้องพูดถึงคือความประหยัดน้ำมัน Honda X ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ ขึ้นชื่อเรื่องอัตราสิ้นเปลืองที่ดีเมื่อเทียบกับขนาดเครื่องยนต์ ด้วยการออกแบบเครื่องยนต์และระบบเกียร์ที่มีประสิทธิภาพทำให้สามารถขี่ทางไกลได้โดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกลหรือใช้รถเป็นพาหนะหลักในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของราคา Honda X ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ ในประเทศไทยถือว่าอยู่ในระดับพรีเมียมตามสเปคและเทคโนโลยีที่ให้มา ราคาจำหน่ายโดยประมาณจะอยู่ในช่วงประมาณ หกแสน บาทขึ้นไป ทั้งนี้ราคาจริงอาจแตกต่างกันไปตามปีรุ่น สีและโปรโมชั่นของแต่ละช่วงเวลาเมื่อพิจารณาจากสิ่งที่ได้ทั้งเครื่องยนต์เทคโนโลยีระบบเกียร์ ดี ซี ที และความอเนกประสงค์หลายคนมองว่าราคานี้สมเหตุสมผลสำหรับรถที่สามารถตอบโจทย์ได้หลากหลายรูปแบบในคันเดียว Honda X ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ เหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะกับคนที่ต้องการรถคันเดียวจบ ใช้งานได้ทุกวันแต่ก็พร้อมพาออกไปผจญภัยในวันหยุด เหมาะกับคนที่อยากได้ความสบายแบบสกูตเตอร์ แต่ไม่อยากจำกัดตัวเองอยู่แค่ถนนเรียบ เหมาะกับนักเดินทางที่ต้องการความแตกต่าง ไม่ซ้ำใครและต้องการรถที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจน การดูแลรักษาก็อยู่ในมาตรฐานของ Honda อะไหล่หาไม่ยากศูนย์บริการครอบคลุมทำให้การเป็นเจ้าของไม่ยุ่งยากอย่างที่หลายคนกังวล ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่สามารถพาคุณไปทำงานในวันธรรมดา พาออกทริปยาวในวันหยุดและยังพาออกนอกเส้นทางหลักไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆได้ Honda X ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม มันอาจไม่ใช่รถที่แรงที่สุดไม่ใช่รถที่ลุยที่สุดและไม่ใช่รถที่ถูกที่สุดแต่เป็นรถที่สมดุลและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้เรื่องราวของ Honda X ADV เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็คงต้องขอเล่าไว้ประมาณนี้หวังว่าข้อมูลทั้งหมดจะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหากชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆจากพวกเราแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ